และภักดี ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอ
รุ่นที่ 26 จบการพยาบาลจากป่วยศัลยกรรมชายและอุบัติเหตุชายตั้งแต่ปี 2543
คือวันนี้เป็นโอกาสดีมากนะคะ สิ่งแรกเลยก็คือว่าเป็นวันของความเป็นผู้ดูแลสุขภาพค่ะและอีกหนึ่งนั้นก็ใช้ ขออนุญาตเรียกเพราะว่าอาจจะมีบางสิ่งที่พูดคุยแล้ว เนื่องจากว่าอยากได้ประสบการณ์นึงว่าขออนุญาตนะคะ ตอนนี้อายุคุณแม่เท่าไหร่แล้วคะ
จริงๆแล้วแม่เกิดอายุจริงๆเลย70ค่ะ
อ๋อ
ค่ะและอายุเลยต้องถามของจริง
10 ปีบริบูรณ์ค่ะ ซึ่งคุณแม่ก็คือ
เดิมทีเดียวแม่เป็นสมาชิกชมรมผู้สูงอายุโรงพยาบาลโดยตอนนั้นน่ะ พลตรีหญิงอภัยวันสวยสมเนี่ยเป็นประธานและแม่ก็เป็นเลขาจริงไหม
ผู้นำท่าน
มี ข้าราชการคนหนึ่งสองคนสามีภรรยาเขามาน้ำข้ามอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้พอมาทำตรงนี้เรามีความรู้สึกว่าเราก็ร้องเพลงอยู่